ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินกับเวอร์แก๊ส สนับสนุนโดยเวอร์แก๊ส แก๊สหมดกดสั่งเวอร์แก๊ส ศูนย์สอง สองเจ็ดสอง สาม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 
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding.
และตอนนี้นะคะเก่งก็อยู่กับคุณกาญจนาในร้านส้มตำดอกรักแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกาญจนาคะเดี๋ยวให้ช่วยเล่าความเป็นมาเป็นไปของร้านนี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือเอ่อร้านส้มตำดอกรักเนี่ยนะคะ อยู่ภายใต้การบริหารของบริษัท
ค่ะ
Indie Kitchen นะคะ
อืม
บริษัทนี้เรารวมตัวกันมาได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากกลุ่มเพื่อนก่อน ก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่ชอบรับประทานนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอร่อยที่ไหนเราก็จะแบบว่าไปสรรหามารับประทาน
อ๋อค่ะ
อันนี้เพื่อนในกลุ่มนี้ซึ่งรวมตัวดิฉันด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เอ่อมีคิดขึ้นมาครั้งนึงบอกว่า เอ๊ะ เราน่าจะมีร้านอาหารของตัวเองนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นที่นั่งที่สบายๆ เพราะบางร้านที่อร่อยๆ
ค่ะ
เราจะต้องไปนั่งกันริมถนนนิดนึงเหงื่อตก
อาอาจจะไม่ค่อยสบายนั่งคุยกันไม่ได
ไม่ค่อยสบาย อายุก็ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆ
้
แล้วก็รู้สึกว่า <laughs> เอ๊ะ มันควรจะมีสถานที่ที่ดีๆ ที่เราจะได้นั่งคุยกันสบายๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นคนชอบอาหารด้วยกันทั้งกลุ่มนะในกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งช่างภาพ
ค่ะ
มีสถาปนิก มีคนที่ทำเอ่อเกี่ยวกับเป็นเชฟก็มี
อืม
เป็นนักธุรกิจก็มีนะคะอย่าง
ค่ะ โอ้โฮคือหลากหลายมาก
หลากหลายมาก อย่างของพี่เนี่ยเรียน food science มา
ๆค่ะ
ก็ ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารอยู่แล้วนะคะ
อืม
เริ่มร้านแรกที่เชียงใหม่
อืม
เพราะว่าเชียงใหม่น่าจะเป็นอะไรที่ถ้า
ค่ะ
ถ้าเปิดร้านมันก็น่าจะได้ชิลๆตามสไตล์ที่เราต้องการ
อาได้บรรยากาศด้วย
แล้วก็มีคนดูด้วย เพราะเธอสองคนอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
ก็เลยจะสบายหน่อยอะนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้นคงไม่เจ็บตัวมากหรอกนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมเหมือนเป็นการเริ่มลองก่อน
เป็นการเริ่มลองก่อนนะคะ เพราะว่าแทนที่จะมาเปิดที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆชื่อนี้ได้มาโดยแบบมีคนอุทานขึ้นมาเหมือนยูเรกา <laughs> อยู่ๆก็ยูเรกาขึ้นมา
อ๋อจริงเหรอคะ
อุทานขึ้นมา เราบอกว่าร้านส้มตำเพราะฉะนั้นชื่อ ชื่อของร้านควรจะต้องมีส้มตำ เราจะได้ไม่ต้องอธิบายกับใครเยอะว่า
อืม มันคือร้านอะไร
เออมันคือร้านอะไร อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะส้มตำแล้วส้มตำอะไร
อืมค่ะ
ก็นั่งวนกันอยู่เนี่ย ส้มตำดอกรักไหม อ่ามีคนมีท่านหนึ่งพูดออกมาส้มตำดอกรักไหมว่าเออชื่อก็โอเคนี่เออได้นะ
อ้อ ค่ะ ได้นะ
แล้วก็น่ารักด้วย
อืม
ที่เชียงใหม่เนี่ยเวลาเขาเปิดร้านอาหารเขาก็จะมีชื่ออะไรของเขาน่ารักน่ารักหลายๆชื่ออย่างนี้ใช่ไหมบอกโอ้อย่างนี้ร้านเราชื่อก็สู้ได้แล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส้มตำดอกรัก เนื่องจากว่ารวมตัวกันหลายคนใช่ไหมคะ ก็รับผิดชอบกันแต่ละฝ่าย
ค่ะ อืม
แต่ละฝ่ายก็จัดเต็มกันมา
ค่ะ
จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมมันตกแต่งร้านเป็นอย่างนี้ เพราะว่าในทีมเนี่ยมีสถาปนิกอยู่ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นในทางของสถาปนิกแล้วก็ช่างภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จัดเต็มของเขามา
ค่ะ ค่ะ
ร้านส้มตำมันจึงออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
Hey, I just met you, And this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad. I missed you so bad. I missed you so.
ถามว่าผู้ชายเนี่ยเดินผ่านร้านนี่จะกล้าเดินเข้ามาคนเดียวๆหรือว่าคงไม่อะค่ะส่วนมากจะเป็น
ค่ะ อาจจะมีผู้ชายอีกหนึ่งประเภท
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็ก็ก็เอ่อส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะที่จะเข้ามาค่ะในสไตล์การตกแต่งร้านใช่ทีนี้เพราะเราเพราะเราคิดว่าสถานที่เนี่ยต้องนั่งสบายแล้วก็การกินส้มตำไม่เห็นจะต้องปาดเหงื่อเลย
ค่ะ แต่ไอเดียดีมาก เนาะ ค่ะ ค่ะ อืมใช่ส้มตำส่วนมากต้องอ้อ
ใช่ไหมคะคือขอขอ ใช่ๆแล้วเราแบบว่าเดี๋ยวนี้คือผู้หญิงก็แต่งตัวกันมากขึ้นอะไรมากขึ้นก็อยากจะได้รับประทานอาหารคือการการตกแต่งเนี่ยจริงๆถ้าจะถามรายละเอียดเนี่ยจะต้องคุยกับเพื่อนที่เป็นสถาปนิกคนที่เป็นบอร์ดที่เป็นสถาปนิกเนี่ยแหละเพราะว่าเขาก็จะมีรายละเอียดจุ๊กๆจิ๊กๆกับของเขาเยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่แค่นี้ก็สะท้อนความเป็นตัวตนแล้วก็ธีมของร้านส้มตำดอกรักได้มากแล้วนะคะและอย่างที่บอกว่าส่วนมากเนี่ยลูกค้ามักจะเป็นผู้หญิงแล้ว feedback ของลูกค้าเราเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆนะคะตอนนี้ก็คือปากต่อปากพูดกันต่อๆไปนะคะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่างงี้มีเมนูไหนที่เป็นเมนูเด็ดทุกคนมาแล้วต้องสั่งของร้านเราบ้างคะ
เอ่ออันนี้ก็จะเป็นเมนูส้มตำดอกรัก
อา
นะคะส้มตำดอกรักเนี่ยเป็นเมนูส้มตำไทย
ค่ะ
ธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่ามันมีปูนิ่มทอด
อ๋อ
วางอยู่แล้วก็มันเหมือนธรรมดามากแต่ทุกคนพอลองชิมแล้วเนี่ย
ค่ะ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
อา
คือไม่น่าเชื่อว่าทำไมทำไมปูนิ่มทอดรับประทานกับส้มตำไทยแล้วมันเข้ากันมาก
อ
นะคะเดี๋ยวต้องลอืงชิม
ม ได
แล้วก็กุ้งแห้งที่เราใช้ก็จะเป็นตัวตัวใหญ่นะคะเป็นกุ้งแห้งคุณภาพเกรดเอ
้ ค่ะ
นะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูได้ค่ะตัวตัวบิ๊กบึ้มมาก
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราดูเมนูกันดีกว่านะคะว่าเมนูที่ออกมาจากกลุ่มนักรักอาหารนะคะเมื่อมาทำร้านอาหารเองแล้วรูปแบบอาหารที่เขานำเสนอจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะ
It's always a good time. It's always a good time. Woke up on the right side of the bed. What's up with this Prince song inside my head?
โอ้โฮน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่บนโต๊ะเรามีเมนูอะไรบ้างคะ
ค่ะก็เมนูที่เราพูดถึงว่าคนชอบหรือ popular มากที่สุดนะคะก็จะเป็นส้มตำดอกรัก
ค่ะ อ๋อ
นะคะก็จะเป็นส้มตำไทยแล้วก็มีปูนิ่มทอดกรอบเนี่ยวางอยู่ด้านบนนะคะรับประทานด้วยกันก็จะเข้ากันดีอร่อย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
Cause it's always a good time.
Good morning and good night.
แล้วก็จะมีเมนูที่ทานได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยจะเป็นปลาทอดนะคะปลาทับทิมทอดสมุนไพร
ค่ะ
นะคะตัวจะดูแบบว่าอู้ฟู่นิดนึงตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
นะคะแล้วก็มาพร้อมน้ำจิ้มทีนี้น้ำจิ้มของเราเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่สมัยเด็กๆเคยรับประทานอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่มีกระเทียมแต่ว่าจะใช้เป็นหอมแดงแทน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีส่วนผสมของเหมือนพริกมีน้ำปลามะนาวนะคะแล้วก็มีน้ำตาลผสมกัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ราดรับประทานกับปลานะคะอันนี้เด็กๆก็ทานได้ก็ก็บอกว่าไม่ต้องใส่พริกก็โอเค
ค่ะ อืม
In the pool again. Checked out of my room, hit the A T M. Let's hang out if you're down to get down.
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นส้มตำเทมปุระมากิ
หืม
นะคะอันนี้จะเป็นฟิวชั่นของส้มตำใช่กับกับความเป็นญี่ปุ่น
ดูเป็นญี่ปุ่น กับไทยอืมค่ะ
ไทย ตัวมากิเนี่ยแทนที่จะเป็นข้าวข้างในเราก็จะทำเป็นขนมจีน
อ
เพราะเพืราะเราชอบรับประทานขนมจีนกับน้ำส้มตำเนี่ยอร่อยใช่ไหมคะก็เลยแบบว่าพันห่อมาให้เรียบร้อยรับประทานได้ง่ายๆกับน้ำส้มตำแล้วก็ทานกับของทอดก็คือเป็นเห็ดเข็มทองทอด
ม ใช่ค่ะ โอ้โหรู้ใจ อ๋อ แล้วนอกจากเมนูที่เป็นฟิวชั่นแบบนี้แล้วที่ร้านเนี่ยมีเมนูฟิวชั่นอื่นๆอีกไหมคะ
ตอนนี้เนื่องจากว่าเพื่อให้สมศักดิ์ศรีกันเป็นส้มตำดอกรักไหนๆชื่อร้านเป็นส้มตำแล้วเนี่ยจะมีส้มตำน้อยๆก็จะดูแบบ
ค่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็มีการคิดค้นส้มตำขึ้นมาตอนนี้ส้มตำที่อยู่ในเมนูทั้งหมดมีถึง
ค่ะ
สี่สิบสอง เมนู
อืม
นะคะก็จะเป็นเมนูตามนี้
เยอะมาก ว้าว
เยอะมากนะคะที่ให้เลือกหลากหลายมากทีนี้ถ้าถ้าดูแล้วเบลอๆเดี๋ยวจะแบ่งโซนให้นิดนึงนะคะก็จะเป็นโซนที่เป็นฟิวชั่นกับทางต่างชาตินะก็จะเป็นออกเป็นแนวยุโรปแนวฝรั่งเนี้ยก็จะมีอย่างเช่นตำอเมริกันกุ้งทอดนะคะก็จะเป็นพริกสามสีย่างนะคะแล้วก็ราดด้วยน้ำส้มตำนะคะ
หน้าตาน่าทาน ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีส้มตำที่ เด็กป หนึ่งนะคะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านส้มตำแท้ๆเพราะว่าเราเอาส้มแมนดาริน
เป็นส้มจริงๆ
เป็นส้มจริงๆเนี่ยมาตำ
อื
ไม่เชิงตำค่ะคลุกคลุกคลุกนะคะจานนี้จะได้รับความนิยมมากสำหรับแบบสาวๆเพราะว่ารับประทานเข้าไปเนี่ยส้มเราจะเอาไปแช่เย็นก่อนกลีบส้มนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ อืม
แช่เย็นก่อนเสร็จปั๊บเวลาที่ทานเข้าไปมันจะแบบว่าน้ำส้มมันจะออกมาปรี๊ดอย่างเงี้ยมันจะสดชื่น
สดชื่น
สดชื่นเมนูนี้จะสดชื่นมากนะคะเข้ามาก็อาจจะเบลอๆนิดนึงคือเจอแค่ส้มตำนี้ก็แบบว่าหยุดละ
ค่ะ เมนูหลากหลายมากนะคะแต่ว่านอกจากตัวส้มตำฟิวชั่นแล้วเรายังมีนี่ด้วย
ใช่ ค่ะ
อันนี้คือ
อ่า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อ่าค่ะ
นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่นิยมรับประทานทีนี้อยากจะบอกว่าต้มแซ่บของร้านเราเนี่ยรสชาติจะออกสดชื่นเพราะนั้นจะเปรี้ยวนำนะคะบางท่านถ้าไม่ชอบเปรี้ยวเนี่ยก็บอกน้องได้นะคะว่าโอ้อันนี้มันเปรี้ยวไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าธรรมดาเราจะให้ดีไซน์ให้เปรี้ยวนำอยู่แล้วเพราะว่าพอตั้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยความร้อนนี่มันทำให้ความเปรี้ยวมัน
อื ม ค่ะ ค่ะ
drop ลงไปนิดนึงมันก็จะลงมาพอดี
อืมพอดี
ใช่ค่ะแต่ตอนร้อนมากๆเนี่ยมันก็จะเปรี้ยวนำแหละเพราะเราใส่น้ำมะนาวสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ได้ใส่ลงไปต้มเลยทีเดียว
แบบนี้นี่เองนะคะ โอ้โห แต่เห็นขนาดนี้นี่อยากชิมแล้วล่ะค่ะ
ใช่ เชิญเลยค่ะจะลองอันไหนก่อน
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอแอบชิมดีกว่า นี่
Red wine.
Uh, let's go to the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, on, let's go get it down. The sound, on, yes, I'm in the zone. Is it two, three?
สุดยอดอร่อยทุกเมนูเลย อย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเห็นแล้วอยากทานมากๆ
<laughs> ค่ะ
สามารถมาได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้ค่ะสำหรับที่นี่ที่เราบันทึกเทปกันนี้ค่ะก็จะเป็นที่
ค่ะ
The Crystal Park นะคะอยู่ที่เฟสสองนะคะคนมักจะหาไม่เจอเพราะว่าจะเลี้ยวรถเข้าไปที่เฟสหนึ่งนะคะเดินทะลุมาทางเฟสสองเนี่ยร้านจะอยู่ชั้นสอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะข้างๆกับบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนขึ้นนะคะก็มาที่นี่ได้หรือว่าจะไปอีกสาขาที่เหลืออีกหกสาขาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มีใครบ้านอยู่ใกล้ทางราชพฤกษ์ก็ไปทาง
ค่ะ
The Circle นะคะก็จะมีร้านส้มตำดอกรัก
ค่ะ
มีเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะเซ็นทรัลบางนาแล้วก็มีเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีร้านส้มตำดอกรักอยู่ตรงพระรามเก้าอยู่ตรงข้างๆ Golden Place ตรงแถวๆนั้นก็ก็ก็มีอยู่ด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ใกล้ที่ไหนก็ก็ไปตรงนั้นได้เลยใช่ค่ะ
ก็ไปที่นั่นเลยนะคะแต่เห็นบอกว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ใช่ มีโปรโมชั่นพิเศษและกิจกรรมพิเศษสำหรับคู่รักนะคะเพราะว่าไหนๆก็ชื่อร้านส้มตำดอกรักแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องมีกิจกรรมพิเศษแล้วก็มีเซตอาหารเซตเมนูพิเศษนะคะซึ่งเราเรียกว่า
อืม ค่ะ
Love Story
Love Story
ใช่จะมีเซตชื่ออะไรนั้นเดี๋ยวจะต้องไปเจอกันที่ที่หน้าร้านนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่คุณจะต้องประทับใจ
ค่ะ อืม
นะคะอันนี้คือคิดว่าจะต้องจำส้มตำดอกรักไปจนตลอดเลยทีเดียวนะคะถ้ายังไงก็ต้องมาเจอกันทุกสาขานะคะ
นะคะ ได้ค่ะ ยังไง
สิบสี่กุมภาพันธ์
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกาญจนามากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยทางรายการ Living at Home แล้วก็ World Gas ค่ะ ก็มีเป็นมาสคอตน่ารักน่ารักนะคะ ที่จะมาส่งมอบความสุขส่งมอบรอยยิ้มให้กับร้านส้มตำดอกรักด้วย
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะน่ารักมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่อิ่มหนำสำราญกับอาหารกลางวันไปแล้วนะคะ กับส้มตำรสเด็ดไม่เหมือนใครที่ร้านส้มตำดอกรัก เดี๋ยวเรามาเล่นเกมสนุกๆทวนความจำกับรายการและทาง World Gas กันหน่อยดีกว่าค่ะ โดยวันนี้นะคะคำถามของเราขอถามว่าอาหารแนะนำของร้านชื่อว่าอะไร คำตอบ ส้มตำปูนา พิมพ์ ดับเบิลยู จี ที ขีดหนึ่ง ส้มตำดอกรัก พิมพ์ ดับเบิลยู จี ที ขีดสอง คุณผู้ชมผู้โชคดีสองท่านจะได้รับบัตรรับประทานอาหารที่ร้านส้มตำดอกรักมูลค่าท่านละ ห้าร้อย บาท เป็นการเติมรอยยิ้มอิ่มเพลินกับ World Gas และทางรายการค่ะ
Starships were meant to fly.
แก๊สหมด พี่ชาติสั่งแก๊สถังหนึ่ง เวิลด์แก๊ส
僕が君と出会う前、こんな僕らはまだ一緒。
พี่เอาเวิร์กแก๊สนะ
แก๊สหมด กดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ